สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้นะคะ ดูแม่มะลิเรานะคะ เป็นช้างเผือกนะคะ ลูกควานก็จะพาไปอาบน้ำนะคะ คุณแม่คุณพ่อจ๋ากราบขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ ข้างหลังนี้ก็จะเป็นแม่เจ้าคุณนะคะ คุณแม่จ๋าแม่เจ้าคุณกับแม่มะลินอนใกล้ๆกันนะคะ แต่แม่มะลิไม่ได้ไปรับออเดอร์นะคะ นี่แม่มะลินะคะ สวัสดีคุณแม่เร็วสวัสดีจ้า ขอให้บุญกุศลนะคะนำพาคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะป้อนผลไม้คุณยายนะคะ คุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ลูกควานพาไปอาบน้ำแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าลูกควานพาไปแล้วนะคะนายจับรถได้ไหมแน่ๆ <laughs> เอาให้มันนายจะขอบ อันนี้ก็ต้นหญ้านะคะ <coughs> ตัดมาให้คุณยายเรานะคะ ต้นหญ้านะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ คุณยาย <laughs> คุณยายจะเอาหญ้านะคะ เออ ช่างเถอะพอไปแล้วพอเออ โลภมากค่ะ คุณยายโลภมากค่ะ คุณแม่จ๋าโลภมากมาก ๆเลยนะคะ คุณยายเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเลยนะคะ วันนี้แม่มะลิรีบมากเลยนะคะ คุณแม่จ๋าจะไปอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็ต้นหญ้านะคะ ดูคุณยายนะคะทำหูเกลี้ยราดเลยนะคะ คุณแม่จ๋าแล้วก็แม่เจ้าคุณเรานะคะ ดูแม่เจ้าคุณนะคะ แม่เจ้าคุณคนสวยนะคะ แม่เจ้าคุณนะคะ วันนี้นะคะ มาสวัสดีแม่แม่แต่เช้าเลยนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเมตตาคุณยายช้างทั้งสองเชือกด้วยนะคะ ฝากป้อนผลไม้คุณยายนะคะ ได้ค่าสับปะรดนะคะ แล้วก็ค่าน้ำมันไปตัดหญ้านะคะ ขอให้คุณแม่คุณพ่อทุกท่านเลยนะคะ ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านเลยนะคะ ขอสาธุบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ ให้กับคุณยายเจ้าคุณกับแม่มะลินะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆต้นหญ้าอ่อนๆนะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดนะคะ เป็นพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ยายขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า กราบขอบพระคุณมากๆจ้า